สวัสดีครับ สวัสดีหมอลำทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับฟังหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับแฟนคลับหมอลำและหมอลำทุกๆท่านด้วยนะฮะเพิ่มเติมหมอลำ <laughs> ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆนะครับจากบอสนุนะเรามีของบอสนกแล้วแล้วก็มีของบอสนุด้วยบอสนุเองเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับก็ไม่เคยที่จะ ไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงแล้วก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณทุกๆท่านนะครับก็บอกว่าถ้าใครประสบความสำเร็จหรือยังไม่ประสบความสำเร็จก็แล้วแต่นะครับถึงจะประสบหรือไม่ประสบแต่อย่างน้อยให้เราเห็นว่ายังมีพื้นดินมีท้องฟ้ามีบริวารรอบข้างมีผู้คน ที่ยิ้มให้กับเรานะครับมองโลกให้เป็นบวกจะดีเสมอต่อตัวเรานะครับนี่คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้องซึ่งวันนี้ตื่นมาเนี่ยบอสนุกก็ได้กล่าวนะครับว่าตื่นมากับความสุขกว่าจะมาถึงวันนี้กับการทำค่ายเพลงเล็กๆที่หวังอยากมีศิลปินที่มีชื่อเสียงถามว่าลงทุนแล้วได้คืนไหมบอกเลยว่าฮึแต่ละเพลงลงทุนเยอะมาก แต่สิ่งที่ได้คือคนรู้จักนักร้องศิลปินเราและการทำหมอลำให้เป็นศิลปินแบบเต็มตัวมันคือก้าวที่สำคัญมากๆเลยนะครับขอบคุณนกพงศกรผู้สนับสนุนให้จัดงานด้านนี้แบบเต็มตัว ขอบคุณที่ปรึกษาอาจารย์เอ็มนานนท์ขอบคุณทีมถ่าย เอ็ม วี น้ำเพชรสตูดิโอที่ผลิตงานคุณภาพที่เอเก้ขมิวขี้บนนะครับขมิวหรือขมิวแน่ขมิวเนาะ <laughs> อาจารย์นักดนตรีห้องอัดบันทึกเสียงห้องทุกห้องเลยแล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคาม อาจารย์จินนี่ภูไทยอาจารย์จักรีอบมา แล้วก็ อาจารย์เทคคอนสารและอีกหลายๆท่านอาจารย์นักแต่งเพลงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์อาจารย์บ่าวบ้านดงอาจารย์สุริยันปากศรีอำเภอนะครับประธานโทษนะครับอาจารย์ไม่ใช่อำเภอนะ <laughs> อ่านผิด ประธานโทษบ่อยเหลือเกินนะครับอาจารย์ตั้มหนุ่มภูธรอาจารย์มิกธีรวิทย์อาจารย์อัมไพรมณีวงศ์อาจารย์วิทย์ทุ่งหนองหานและอาจารย์นักแต่งเพลงทุกคนที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้กับทางค่ายนะครับขอบคุณศิลปินที่ร่วมสร้างสรรค์ไปกับเราทุกคนขอบคุณพี่น้องแฟนคลับเสียงวิหกและพี่น้องชาวไทยทุกคนท่านคือผู้ปั้นค่ายเพลงนี้ขึ้นมาร่วมกันจนมาถึงวันที่มีเพลงติดหนึ่งในมาแรงสองในมาแรงห้าในมาแรงยี่สิบในมาแรงนะครับมันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำเร็จแต่มันสำคัญกับใจนุมากฝากศิลปินที่จะก่อกำเนิดขึ้นในค่ายทุกคนด้วยนะครับและตอนนี้ฝากหลานสาวตัวน้อยน้องอาอายสกุณาพรที่เพลงกำลังติดหนึ่งในมาแรงแล้วก็ตอนนี้นะครับไปให้ถึงฝันด้วยนะขอให้ติดหนึ่งในมาแรงละกันนะครับด้วยจากนกนะครับแล้วก็จากนุนะครับอันนี้ก็คือข้อความจากบอสนุหรือพี่นุของเรานะครับหรือย่านุของเราขอบคุณจากใจจริงๆบอสนุหมอลำเสียงวิหกค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านด้วยยินดีเต็มใจนะครับสำหรับแอดดิวนะเต็มใจเต็มร้อยเลยที่จะมอบให้กับน้องอาอายคนนี้แล้วก็ศิลปินทุกคนที่ค่ายเป็นหนึ่งนะแล้วก็ ติดตามมาตลอดนะครับ ยินดีด้วยขอให้ย่านุเนี่ยประสบความสำเร็จไปอีกขั้นขั้นหนึ่งแล้วก็ไปอีกก้าวหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดแห่งความเป็นบอสมันต้องแบบนี้สิครับบอสนกบอสนุนะครับโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ได้เห็นเรื่องราวทัศนคติดีๆ ของย่านุแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ฝากคอมเมนต์ดีๆใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ